ไก่ย่างพร้อมไหม ไก่ย่างพร้อมไหม เดี๋ยวให้คนร้องก่อน
เอ้าไก่จะปวดเอวแล้วนะเร็วๆ
เลขพร้อม เด้งนะลูกเด้งนะหนึ่งสองอึ๊บไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ
ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนละกันว่าท่านได้โดนกันมาแล้ว ถูกความทรงจำยังย้ำติดในหัวใจสิลืมเธอได้จากไหนได้เมื่อหัวใจใช่คนนี้
สีน้ำเงินขอเสียงหน่อยเร็ว สีเขียวขอเสียงหน่อยเร็ว สีแดงขอเสียงหน่อยเร็ว สีเหลืองขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณที่กรี๊ดเป็นกำลังใจให้กับสีพวกเรานะครับ หน้าเดิน